สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะพี่นั้นรอบเช้ารับจิบกาแฟอีกหนึ่งชุดนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะครับเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะวันนี้ก็1ชุด1ถาดนะครับนะเดี๋ยวเราเปิดพระอบไปพร้อมกันเลยนะช่องทางไงต่อผมขึ้นไว้ให้แล้วนะพี่ก็โทรเข้ามาเลยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับในการจิบกาแฟรอบเช้าๆของเรานะครับค่อยๆเปิดให้พี่ๆได้รับชมเลยพี่นะครับของเราวันนี้ก็รายการแรกนะครับในรายการแรกของเราวันนี้พระหลากหลายนะครับเน้นย้ำเลยพี่พระหลากหลายนะครับราคาเบาๆพี่นะครับยามเช้าต้อนรับยามเช้ากันมารายการแรกของเรานะครับรายการแรกเอาเป็นเหรียญ นะครับรายการแรกพี่นัทนะครับเล่นเหรียญเลยแล้วกันพี่นะเหรียญลึกนะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่นะครับโอ้โหหน้าจอฝ้านะครับนะต้องใช้คำนี้เลยพี่เอ้ยนะครับหน้าจอฝ้าขออนุญาตเช็ดนะครับขออนุญาตเช็ดครับพี่นะหน้าจอเราฝ้ามาลองดูซิพี่2498นะครับเหรียญ2498เน้นเหรียญแปลว่าเดิมๆให้พี่นะครับหลวงพ่อวัด ปากงาม นะครับเหรียญหลวงพ่อวัดปากงามครับพี่ เหรียญอันนี้เหรียญดั้งเดิมเลยพี่นะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่เหรียญดั้งเดิมนะพี่นะไม่ต้องกลัวเราเหรียญแบบนะครับเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญเก่าเก็บ นะครับเป็นเหรียญเก่าเก็บเอาไป800 บาทนะครับรายการแรก800 บาทนะพี่นะหลวงพ่อวัดปากงาม คือแบบว่าบางอย่างเขาก็เก็บไว้นะพี่นะเป็นเหรียญเก่าเก็บเอาไป800 บาทนะครับแบ่งให้ แล้วก็พระคง นะครับสำหรับพระคงองค์นี้ไม่ธรรมดานะพี่นะเนื้อออกเขียวนะครับเนื้อออกในทางโซนเขียวครับพี่ นะครับสำหรับพระคงลำพูน ต้องใช้คำว่าเดิมนะพี่ดูดิ เดิมๆสวยๆเลยพี่พระคงลำพูนเอา500 บาทนะครับ500 บาท ยามเช้าจิบกาแฟเบาๆนะครับกับพระคงลำพูนองค์นี้ เนื้อสวยพี่น่าเก็บนะครับเนื้อสวยน่าเก็บครับพี่ เอา500นะครับ500 บาทนะครับนะต่อเนื่องกันไปพี่กับเหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อพรหม นะครับพ่อพรหมวัดช่องแคพี่เหรียญนี้ใช้ช้ำครับพี่แล้วแขวนใช้พุทธคุณจริงนะครับนะเขาเอาไว้แขวนเอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับนะเหรียญส่งน้ำปี2517นะครับเหรียญส่งน้ำปี2517ครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับด้านหลัง วัดช่องแคพี่ อันนี้เหรียญยังอยู่ในสภาพที่เรียกว่าน่ารักเนี่ยนะเหรียญน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเอาไป500 บาทนะครับแบ่งปันให้พี่ยามเช้านะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณกันเอาไว้ใช้พุทธคุณกันครับพี่เนื้อพ่อพรหมวัดช่องแคพี่เอาไป500นะครับส่งน้ำนะครับเหรียญส่งน้ำก็อาจจะมีเหรียญเขาอาจจะมีใช้มาบ้างอะไรบ้างนะพี่นะนะครับนะปราปนกันไปสำหรับเหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรครับพี่นะครับพ่อเพชรพิจิตร นะครับเป็นเหรียญหล่อรูปทรงจอบนะครับเป็นเหรียญหล่อรูปทรงจอบนะครับหลวงพ่อเพชรพิจิตรเนื้อสวยนะนี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับเนื้อสวยพี่เหรียญหล่อเดิมๆมาเลยนะครับนะเอาไป400 บาท นะครับนะ400 บาทพี่นะครับจอบหลวงเพชรพิจิตร400 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนี่ยครับก็จะเป็นสมเด็จองค์นี้นะครับที่เขาเรียกว่าสมเด็จปากบางนะครับเนื้อสวยครับพี่เห็นไหม นะครับสมเด็จปากบาง โอ้ยเนื้อมวลสารเป็นก้อนเลยพี่นะครับเนื้อมวลสารก็เป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่ นะครับสมเด็จปากบางองค์นี้นะครับแล้วเขาปั๊มตาวัดไปด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นตาวัดหรือตา ตาอะไรสักอย่างแหละนะครับนะอันนี้ผมก็ไม่เป็นเหมือนกันเอา400นะครับสมเด็จปากบางยุทธยาพี่นะครับปากบางยุทธยาไป400 บาทนะครับ400 บาท400 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับสำหรับองค์นี้ หลวงพ่อโพนะครับวัดวังหมาเน่านะครับอันนี้เป็นพระพิจิตรนะครับกระแสเนื้อก็ออกไปทางโซนนี้อยู่แล้วพี่นะครับพระสายพิจิตร ก็เช้าๆนะครับเบาๆ อันนี้หลวงพ่อโพพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่านะครับรูปหล่อหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่าเอาจริงๆเลยจี๊ดจ๊าดแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับนะเป็นพระที่เขาเลี่ยมใช้เลี่ยมเก็บนะครับนะเอาไว้ใช้พุทธคุณจริงๆหลวงพ่อโพเอาไป500 บาทนะครับนะ500 บาทยามเช้าของเรานะแบ่งปันกันพี่ไป500นะครับหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่านะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะ พ่อเนียม นะพ่อเนียมเนื้อแห้งไหมล่ะดูดิ นะครับนะพ่อเนียมองค์นี้เนื้อแห้งมากแห้งแก๊กเลยดูเนื้อเนี่ย นะครับงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียม นะครับพ่อเนียมเอาไป800 บาทนะครับหลวงพ่อเนียมนะอันนี้สวยสมบูรณ์นะพี่นะครับพ่อเนียมวัดน้อยนะครับนะหลวงพ่อเนียมวิ่งงบน้ำอ้อย เห็นไหมเนื้อตะกั่วต้องแห้งนะครับนะแห้งแล้วออกอมเทา จะไม่ใช่ดำปิดพี่นะครับนะจะไม่ใช่ดำปิดเอาไป800 บาทนะพ่อเนียมอันนี้พ่อเนียมวัดน้อยพี่นะครับพ่อเนียมสวยๆเลยนะครับสวยๆแล้วก็ตามด้วยองค์นี้เลยพี่นะซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ ซุ้มกอครับพี่เนี่ยครับพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับนะต้องใช้คำว่าเดิมๆพี่นะครับได้มาเดิมเลยล่ะ อันนี้อยู่ในเลี่ยมนะครับอยู่ในเลี่ยมแล้วดูพิมพ์เดี๋ยวอาจจะมีร่องรอยการกระเทาะเดิมๆจากกรุนะครับผมก็จัดให้ผู้พี่ๆสมาชิกของเราเลยนะครับคราบขาวๆยังติดอยู่เลยพี่ คราบขาวๆติดอยู่เลยเอาไป ซุ้มกอ700นะครับซุ้มกอนะซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับเอา700 บาทพิมพ์ใหญ่700 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะเป็นบริงนะไม้แกะแห้งแก๊กเลยพี่นะครับถ้าเป็นไม้สดๆผมก็ยังว่าอยู่อันนี้ไม้ก็แห้งแนวนะเป็นสินอ้าปาก นะครับเป็นบริงหลวงพ่อสุนวัดสารากุลครับพี่นะครับบริงนะดูการแกะเดี๋ยวดูปลายมีดดูร่องรอยเห็นไหม นับในการแกะองค์นี้แกะได้สวยมากนะครับนะแกะได้สวยและเป็นศิลปะมากๆและเนื้อไม้เขาแห้งพี่นะครับเนื้อไม้เขาแห้งเขาเก่าจริง ดูในร่องลึกๆดิเห็นไหมแห้งแก๊กเลยแห้งจนน้ำหนักเบาเลยพี่ แนวได้แห้งจริงๆองค์นี้นะ ดูดิ เอา แห้งๆแบบนี้เอาไป700นะ700 บาทนะครับแบ่งให้นะครับแบ่งให้ไม้แก่เก่าแน่นอนพี่นะครับเอาไป700 บาทแล้วก็จะได้เซ็ตหลวงพ่อพรหมมาหลายชิ้นนะวันนี้นะครับอย่างองค์นี้พี่ดูดินะพระอย่างสวยเลยนะครับเป็นพระผงพุทธคุณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นพระผงพุทธคุณครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคและเนื้อออกขาวเลยไหม เห็นไหมเนื้อออกขาวเนื้อออกเดิมเลยพี่ นะครับหลวงพ่อพรมวัดช่องแค นะครับ โอ้เดิมไม่เดิมพี่ก็น่าจะรู้ดูเนื้อดิ นะครับแห้งๆขึ้นไข่ขาวๆแล้วดูหน้าดูตาหลวงพ่อหน้าตาติดคมชัดลึกพี่ เนี่ยสำหรับองค์นี้นะหลวงพ่อหน้าตาติดคมชัดลึกเลยนะครับดูด้านหลังเนี่ย หลวงพ่อพรม แหมเจอสวยๆแบบนี้พี่จะพลาดยังไงนะวัดช่องแคเอาไป700นะครับน่าใช้พี่พระผงพุทธคุณหลวงพ่อพรมวัดช่องแคนี่ผมไม่มั่นใจปีนะเป็นระฆังครอบเนี่ยนะผมไม่มั่นใจปีพี่แต่พระแท้จ๋าอยู่แล้วเอาไป700 บาทนะเอาไป700 บาทแบ่งให้นะแบ่งปันกันไปยามเช้านะครับนะจิบกาแฟเบาๆนะครับนะร่วมส่องพระไปพร้อมกันนะครับเหรียญนี้ก็สวยนะพี่นะนับ2497นะพี่ดูหน้าดูตาหลวงพ่อดิ จะไม่กระด้างนะจะมีมิตินะมองลงไปพี่เอ้ยลมดำแห้งๆเลยไหม แต่เหรียญนะเขาแขวนเอาใช้พุทธคุณพี่นะหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง นะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะครับเหรียญเขาแขวนใช้พุทธคุณเนี่ยมันก็เลยอาจจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรร่องรอยการใช้งานนะครับนะผิวเปิดไปบ้าง แต่ก็เราต้องดูธรรมชาติโดยรวมพี่แนวเหรียญใหม่ๆผมก็ระแวงนะจริงๆเหรียญใหม่ผมระแวงเลยล่ะและอันนี้หลังเป็นเสี้ยน หรืออาจจะเรียกว่าแนวเสี้ยนอะไรนะเส้นขนแมวเหรอแนวนะหรือจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เส้นสายฝนนะครับนะหลังนะพี่เห็นไหมเป็นแนวเป็นทิวๆลากยาวลงมาเลยฟอนต์ตัวหนังสือเป็นไงคมกิ๊บเลยไหมนี่ผมค้างไว้ดูเลยพี่เอาแบบแจ่มๆเลยเนี่ย ฟอนต์ตัวหนังสือเขาคมจะไม่เล็กอะนะครับนะฟอนต์ตัวหนังสือจะพอดีพอดีแล้วเวลาใช้นะพี่นะเห็นไหมจะเป็นแท่งๆนะครับนะเห็นไหมตัวหนังสือต้องเป็นแท่ง เหรียญนี้เอา700นะครับ700 บาทนะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะครับน่าเก็บนะครับน่าเก็บน่าใช้พุทธคุณนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับนะรุ่นนิ้วกระดกเห็นไหมมันจะมีเขาเรียกอะไรจะมีรอยนิ้วเห็นไหมนิ้วเขาจะกระดกขึ้นเนี่ยตรงสังกติเห็นไหมจะมีรอยนิ้วเห็นไหมนิ้วกระดกนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่ นะครับซึ่งวันนี้ผมได้หลวงพ่อพรหมมาหลายรายการนะครับนะหลายรายการเลยพี่นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่นะครับเนื่องด้วยจากเนื้อโลหะนะครับนะที่เก่าและเขาเรียกอะไรสาหรือสนิมทองเหลืองนะครับที่ขึ้นมาเป็นจ้ำจ้ำจ้ำ แนวสังเกตที่หลังหูจะเป็นรอยปั๊มรอยกระแทก คือยังไงอะคือเดิมแน่นะครับไอเดิมๆนี่คือเดิมแน่ละนะครับนะก้นนี่อาจจะเป็นวงเดือนนะครับใช่ไหมเนี่ยใช่จริงด้วยเนี่ยก้นวงเดือนเนี่ยอย่างเงี้ยพี่เนี่ยได้เดิมเลยแล้วผมก็ไม่กล้าไปแกะเลี่ยมด้วยเอาไป700 บาทเนี่ยเอาไป700 บาทคือไม่ได้แกะเลี่ยมนะมาแบบนี้เลย องค์ต่อไปนะครับนะองค์นี้เป็นศิวลีนะครับนะเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยป่ะ ใช่ไหมใช่หลวงพ่อกวยไหมเนี่ย อันนี้เป็นเขามีเหมือนมีย่ามเลยนะเนี่ย แล้วเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่เรื่องเนื้อนี่แห้งแก๊กเลยไหม ศิวลีสวยคมพี่นะไม่ต้องกลัวพระกดใหม่พี่นะพระกดใหม่จะไม่เลียวไม่เล็กขนาดนี้นะครับนะพระจะเบอร์ แต่นี่สวย สวยและได้ธรรมชาตินะครับสวยและได้ธรรมชาติเอาไป800 บาทนะครับเอาไป800 800ศิวลีสวยนะครับศิวลีได้เดิมแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระเขาเรียกอะไรนะ อันนี้เป็นวัดพลับนะครับเนื้ออาจจะฉ่ำหน่อยเพราะว่าแขวนพี่เขาแขวนเขาใช้ไงนะครับงัดออกมาให้ดูเลยนี่คือรอยแขวนรอยใช้เนื้อเขาจะอมน้ำตาลแนบนะอมฉ่ำๆหน่อยเพราะว่าแขวนใช้งานจริงพี่เนี่ยนะแขวนใช้งานจริงหลังจะเป็นหลังคล้ายๆหลังตุงๆหลังเบี้ย เนื้อสวย เอา400นะวัดพลับเอา400แต่คราบยังเดิมอยู่เลยนะคราบขาวๆเนี่ยไหม ยังมีติดอยู่เลยพี่เอา400นะครับเอา400บาท400แล้วก็ องค์นี้เป็นปู่สุขนะครับนะซึ่งปู่สุขแบบนี้พี่สวยนะดูเนื้อดิ เห็นไหมอาจจะออกส้มเสี้ยวหัวหาดประมาณนี้พี่นะทางโซนนี้เลยแนวนะไม่ออกหัวหาดก็ส้มเสี้ยวประมาณนี้ทางโซนนี้พี่ เอาไป700บาทนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า700บาทนะครับนะ700บาท700บาทแล้วก็นะครับยังไม่จบหรอกพี่นะครับแล้วก็เหรียญนี้ ลากยาวกันไปเรื่อยๆพี่นะครับแล้วเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อเพชรนะครับพิจิตร เหรียญพิจิตรครับพี่ฟอนต์ตัวหนังสือผมชอบตรงนี้โอ้โหคมเป็นแท่งเลยไหมดูฟอนต์ตัวหนังสือเขาดิ อันนี้คือพระอยู่ในเลี่ยมเก่านะครับผมก็ไม่แกะนะครับเดี๋ยวจะหาว่าพระใหม่ดิดูเนี่ยดูเขาแขวนเนี่ย แขวนจนกรอบร้าวจริงพี่นะครับแขวนจนกรอบร้าวเลยเนี่ย หลวงเพชรพิจิตรนะครับนะก็เป็นพระนะครับนะเป็นพระที่น่าเก็บเหรียญนึงเลยล่ะนะครับนะเป็นเหรียญลึกครับพี่24กว่านะครับนะไอเรื่องพศผมไม่ค่อยแม่นนะครับนะสวยเลยล่ะพี่เอาไป700บาทนะครับเอา700บาทก็คือว่าราคาแบ่งปันกันพี่นะครับยามเช้าราคาเราจะแบ่งปันกันนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับนะเป็นแซยิดหลวงปู่ภูกับพี่ผิวแบบว่าเรียกผิวแห้งๆนะครับนะผิวแห้งๆผิวเดิมๆเลย แซยิดหลวงปู่ภู อ้าวแซยิดหลวงปู่ภูนะพี่นะดูเนื้อเนี่ย แซยิดหลวงปู่ภูเอา700บาท นะครับ700บาทนะพี่แซยิดนะครับนะแซยิดเอาไป700แซยิด700แล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นนางพญาพี่เนื้อสวยนะ เนื้อสวยมากเลยพี่นางพญานะครับนะอยู่ในเลี่ยมเก่าดูเขาถักเขาพันนี้ไว้ใช้เนี่ยพันได้ไหมนะเอาได้พันห่วงไว้เนี่ย นะครับแขวนจริงครับพี่นะครับนะพระเราแขวนจริงอ่ะแล้วเนื้อนี่บอกเลยว่าเนื้อปึ๊กเลยนะครับเนื้อชัดเจนและเนื้อจัดจ้านแบบนี้เอาไป600นะครับเอาไป600พี่นางพญาพิมพ์เล็กนะครับเอา600บาท600บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะสำหรับองค์นี้เป็นหลวงพ่อผินไหม อันนี้น่าเป็นพระเพชรบุรีไหมเนี่ยพี่ลองดูเห็นไหมเนี่ยดูกระแสโลหะเนี่ยดูกระแสโลหะดูหน้าดูตานะครับด้านหลังครับพี่นี่ดูฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ย เป็นแท่งนะด้านหลังฟอนต์ตัวหนังสือเป็นแท่งเลยพี่นะหลวงพ่อผินใช่ไหม อ้าวเหรียญเดิมนะครับนะเหรียญมาเดิมๆเลยพี่ดูง่ายสบายตาเลยเนี่ยเหรียญเดิมดูง่ายสบายตาเลยพี่ เอาไป800บาทนะครับหลวงพ่อผินเอาไป800นะพ่อผิน800แล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้เป็นหลวงพ่อแก้วนะครับนะเนื้อผงพุทธคุณพี่ โอ้โหเป็นไงดูเนื้อเนี่ย เนื้อแบบใช้งานจริงอะดูดิ เห็นไหมใช้จนตื้นนะพี่หลังอะนะครับแต่หลังมีมิตินะดูดิ ออกกะลาเลยเนื้อแบบเนี่ยดูนี่นะครับแกะให้ดูเลยนะครับแกะดูจะได้ชัดเจนนะครับจะได้ชัดเจนพี่จะได้ตัดสินใจได้ดูเนื้อเนี่ย นะครับแกล้งเก่าหรือเก่าจริงแกล้งเก่าหรือเก่าจริงพี่นะครับจะได้รู้ไปเลย เอาไป500นะเอาไป500หลังแบบนะครับอาจจะใช้ช้ำมาบ้างนะครับก็ราคาเปิดตามช้ำมาแหละนะครับราคาก็เปิดตามช้ำมาแหละพี่แล้วก็องค์นี้ แนวองค์นี้ผมว่าน่าจะเป็นทางลพบุรีนะปกอ่ะแนวก็อยู่ในเลี่ยมเก่าเหมือนกันนะครับเลี่ยมแขวนเลี่ยมใช้พี่นะปกเอา400นะปกหลังลายผ้าดูเนื้อเนี่ย ราคา400นี่เป็นราคาแบ่งปันนะครับราคา400เป็นราคาแบ่งปันนี่พี่ดูปกเนี่ย สวย นะครับนะสวยๆเลยพี่เอา400บาทนะครับปกเอา400แล้วก็พระปิตาสำหรับพระปิตาองค์นี้นะครับนะเป็นพระที่เขาเรียกอะไรเป็นศิลปะแบบว่า เคยเจออยู่นะเคยอ่านเจออยู่ที่เป็นตุ่มๆที่แปะๆไว้พี่ลองเข้าไปดูก็ได้นะครับนะในเขาเรียกใน Google ก็มีนะนะครับศิลปะไปทางเขมรก็มีนะนะครับศิลปะออกไปทางเขมรก็มีนะพี่นะเป็นตุ่มๆแบบนี้ที่ก็ปั้นแปะแปะแปะไว้ แล้วเนื้อเก่าจริงนะครับแล้วศิลปะแบบนี้พี่เนี่ยไม่ค่อยได้เจอดิ เนี่ยที่เป็นตุ่มๆนะเนี่ย เป็นคล้ายๆก้นหอยแล้วเขาแปะแปะแปะไว้เนี่ย ผมก็ไม่รู้คืออะไรนะนะครับเพราะว่าพระปิตาแบบนี้มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ในตัวอยู่แล้วใช่ไหมนะครับนะเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาในตัวอยู่แล้วพี่นะครับซึ่งไม่สามารถเปรียบเทียบกับอะไรได้เลยนะครับเป็นศิลปะนะครับเราต้องมองเป็นศิลปะพี่ เนื้อออกสำริดนะ เอา900แนวเอา900นะครับ900 บาทแล้วก็เหรียญนี้ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่ นะครับเหรียญพ่อเงินวัดดอนยายหอม เสมานะพี่นะ แล้วเสมาวัดดอนน่าใช้พุทธคุณพี่นะครับนะพุทธคุณหูเรื่องลือนะพุทธคุณนี่เรื่องลือเลยพี่นะวัดดอนยายหอม นะวัดดอนนี่สวยนี่ดูดิ เนี่ยแขวนใช้งานจริงเห็นไหมหูยืดหมดเลยนะ วัดดอนเอา400นะครับวัดดอนยายหอมเอา400นะครับง่ายๆพี่นะครับเหรียญไหนช้ำมาเราก็ให้นะครับนะตามสภาพเหรียญเนาะตามสภาพเหรียญแล้วก็นี่เป็นพระกิ่งหลวงปู่โตครับพี่น่าจะออกอีกวัดนึงนะ แล้วเนื้อแบบนี้พี่นะไม่คิดว่าเนื้อจะเก๊ไหมล่ะดูเนื้อดิ นะครับเนื้อค่าเบ้าร่องรอยการหล่อนะครับนะธรรมชาติอันนี้คือครบนะนะไม่ใช่พระใหม่โจ๊ะเลยพระใหม่ๆมาแบบนั้นมันก็อย่างหวาดระแวงอยู่นะครับแต่ส่วนองค์นี้พี่ดูค่าเบ้าเนี่ยค่าตะกันเนี่ย ดูได้ นะครับค่าเบ้าค่าตะกันของหลวงปู่โต พี่ๆน่าจะมองกันออกอยู่แล้วดูดิค่าเบ้าคาบตะกันเนี่ย นี่แล้วดูก้นเนี่ย เห็นไหมก้นขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่เลยแล้วดูการอุดจะอุดเป็นเหลี่ยมนี่ครับอุดจะไม่ใช่อุดแบบกลมบล็อกแล้วอุดจะเป็นเหลี่ยม กิ่งเก่าแน่นอนพี่นะครับนะกิ่งเก่าแน่นอนเอา900 บาทนะครับปูโตะ ปูโตะพี่ผมจำชื่อวัดไม่ได้นะครับนะตรงๆเลยผมก็จำชื่อวัดไม่ได้พี่นะครับ อีกองค์นึงนะครับเป็นเหรียญ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อทวดนะครับเหรียญหลวงพ่อทวดครับพี่นะครับอันนี้เป็นหอจันนองนะ เอาใช้คำว่าแท้ดูง่ายเลยไหมแท้ดูง่ายเลยไหมพี่แท้สวยด้วยดิ นะครับดูจมูกดูแก้มนะดูคางนะครับโหทุกอย่าง สุดจริงๆดูดิ นะครับด้านหลังเป็นอาจารย์นองเห็นไหม เนี่ยดูแก้มดูมิติเนี่ย เอา เหรียญนี้เอา600นะครับจันนองน่าใช้พี่น่าใช้พุทธคุณเอา600 บาทนะครับ600 บาทแล้วก็เหรียญครับพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับเหรียญนี้เลี่ยมจับกรอบมาก่อนนะเห็นไหมรอยขอบเขาจะเขียวๆนะครับนะขอบเขาจะออกเขียวๆหน่อยๆพี่ดูขอบเขาเนี่ยแล้วยังมีกาวติดอยู่เลย นะครับและยังมีกาวติดอยู่เลยพี่ ออกเขียวๆแนวนะออกเขียวๆแล้วยังมีรอยกาวติดอยู่เลยพี่ พระได้สวยได้โดดเด่นและเป็นธรรมชาติ เนี่ยพระได้สวยได้โดดเด่นและเป็นธรรมชาติ เนี่ย สวยนะพี่นะ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับไม่ธรรมดาแน่นอน เฮ้ยสวยๆเลยพี่นะองค์นี้เอา เท่าไหร่เดียนะองค์นี้เอาเท่าไหร่เดียเอาไป700นะครับ700 บาท นะครับ มาตอบนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อมุ้ยครับพี่นะครับองค์เล็ก พ่อมุ้ยนะครับองค์เล็กแล้วเนื้อสวยมากนะครับนะไม่ใช่เนื้อธรรมดานะเนื้อสวยมากพี่ดูดิหลวงพ่อมุ้ยนะพ่อมุ้ยดอนไร่ นะครับพ่อมุ้ยดอนไร่ โอ้ย จี๊ดจริงนะครับนะจี๊ดจริงพี่พ่อมุ้ยดอนไร่นะครับน่าจะเป็นของสุพรรณบุรีเนาะโอ้โหเนี่ยเอา600พ่อมุ้ยเนี่ยพ่อมุ้ย600แล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นอาจารย์ฟั่นนะอาจารย์ฟั่นเนี่ย ดูเส้นแตกเนี่ยมีเส้นแตกนะ อาจารย์ฟั่นอาจารย์โร เนี่ยครับพระอาจารย์ฟั่นครับพี่อันนี้มีเส้นแตกหลังคอเห็นไหมนี่เห็นไหมตำหนิเนี่ย เส้นแตกหลังคอนะครับอาจารย์ฟั่นด้านหลังครับพี่ด้านหลังก็จะมีห่วงคู่ตัวด้วยนะปี07นะครับนะรุ่น2รุ่น2เอา700พี่นะครับนะงานสร้างโบสถ์น้ำนะ พี่พระเดิมมากนะ ผิวยังเดิมๆอยู่เลยพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเลยผมไม่ได้ระเบิดออกไงถ้าระเบิดออกเดี๋ยวจะหาพระไม่เดิมนี่พร้อมห่วงนะ พร้อมห่วงคู่ตัวเลยเนี่ย นะเอาไป700 บาทนะ700 บาทจันฟัน นะจันฟัน700แล้วก็นะครับแล้วก็เหรียญนี้ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าอะไรหลวงพ่อเพิ่มเนี่ยวัดป้อมแก้วอะไรนะหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วดูเนี่ยรอยจานเนี่ย รอยจานรอยตวัดเนี่ย นี่ดูเนื้อเนี่ย นี่ครับแล้วพี่ดูการต่อโค้ดเนี่ยตัวตอกนะครับผมไม่ได้มาปิดบังใช่ไหมนี่ดูเนี่ย ตอกคือตอกพี่นะครับเหรียญนี้น่าใช้พี่ผิวไฟเดิมๆเลยเนี่ย นะครับเป็นเหรียญที่น่าใช้และผิวไฟเดิมๆด้านหลัง ครับพี่เขาเขียนไว้ว่าหลวงพ่อเพิ่มพี่โอ้โหสวยมากพี่วัดป้อมแก้วนะครับอยุธยา นะครับพ่อเพิ่มเอา700หลวงพ่อเพิ่มเอาไป700 บาทสวยพี่เหรียญสวยๆนะเหรียญดูง่ายด้วยนะครับสวยและดูง่ายแล้วก็องค์นี้นะครับนะผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะแต่เนื้อออกสำริดสำริดหน่อยอาจจะเป็นของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก นะครับอาจจะเป็นของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกครับพี่แล้วดูด้านหลังเนี่ย เขาจะมีโค้ดอยู่โค้ดนึงเนี่ยเอา700เหมือนกัน เนื้อ700 บาทเหมือนกันพี่น่าใช้นะน่าใช้นะ700 บาทนะครับนะเราก็องค์นี้สำหรับเหรียญนี้ผมว่าเหรียญสวยล่ะดูอยู่ในตลับเดิมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับแกะเพื่อพี่ๆได้รับชมกันแบบว่าเขาได้อะไรใกล้ชิดเลยดีกว่านะครับใกล้ชิดเลยดีกว่าผมขออนุญาตแกะสักครู่เดียว เหรียญเดิมๆเลยเนี่ย นะครับเพราะว่าบางอย่างก็ต้องแกะให้ชมแบบว่าใกล้ชิดเลยพี่เดี๋ยวจะได้รู้ว่าพระเราเดิมจริงดูเนี่ย แล้วสวยด้วยดินะครับไม่ใช่เดิมแล้วไม่สวยเดิมแล้วสวยด้วยดิดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่ลองดูเนื้อเนี่ย ค่อยๆไล่ให้ดูเลยเนี่ยนะครับนะเจ้าสัวรุ่นไหนรุ่น2เหรอ ใช่ไหมเป็นหลังอักขระแบบเนี้ย คมไหมล่ะพี่ดูดิ นะครับอย่างคมเลยเนี่ย เห็นไหมข้างเก่าเห็นไหม อุ้ยถ้าข้างใหม่ก็เรียบร้อยนะครับนะนี่ข้างเก่าเห็นไหมแล้วดูด้านหลังเนี่ยนี่ดูโค้ดเขาเนี่ยดูโค้ดจีนเนี่ยอาจจะได้รู้ว่าโค้ดจริงดูเนี่ย คมไหมดูโค้ดเขาเนี่ย กิฟเลยเนี่ยนะครับโค้ดนี่กิฟเลยดูดิ นะครับไม่ใช่โค้ดแบบตื้นๆเบอร์นะครับนะโค้ดหล่อไม่ใช่แบบนั้นนะครับ นี่สวยพี่นะครับเนื้อไม่ออกนวะเลยนะดูเนื้อดิ เนื้อพี่ลองดูเนื้อดิองค์นี้เอาไป 1,800 บาท นะครับ 1,800 บาทเอาสวยๆงัดให้ดูกันเลยนะครับนะจ่าๆกันเลยรอบเช้า แล้วก็อีกองค์นึงอันนี้เป็นหลวงพ่อทาครับพี่รุ่น2นะครับรอยลวดยังอยู่เลยเนี่ยกระแสเนื้อนี่กระแสเนื้อเดียวกับหลวงพ่อเงินบางคลานเลยพี่เอาลองค่อยๆพิจารณาดูเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นปลายมุ้งรากผักชีนะครับกระแสเนื้อคาบเบ้าในที่ลึกนะครับนะพื้นผิวโลหะที่มีสาแดงขึ้น นะครับพื้นผิวธรรมชาติไม่สามารถใช้เคมีทำได้พี่นะครับนะแขวนใช้งานจริงนะครับไม่ใช่ไปชุบน้ำยาให้มันเก่าพี่มันเก่าคนละแบบกันนะครับไอเก่าจริงนะครับแต่เก่าคนละแบบพี่นะครับเก่าแบบเขินๆอันนั้นนะเก่าแบบเขินๆไม่ได้เก่าจริงอ่ะเนี่ยดูในซอกลึกเนี่ยดูลายเห็นไหมแตกระยิบระยับเลยดูเลยในซอกลึกเห็นไหมจะมีคราบเบ้าเลยนะนะครับนะอันนี้เก่าแบบไม่เขินพี่นี่เก่าใช้งานจริงดูเนื้อเนี่ยแล้วเนื้อด้านหลังเป็นไงพี่ขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่เลยเห็นไหมนะครับขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่เลยตัวยันยังมีความคมอยู่ เห็นไหมร่องยันยังมีความคมอยู่พี่ เห็นไหมจะได้เอาแบบจ่าๆนี่แหละพี่นะครับนะเห็นกันไปเลยนะครับพระเดิมธรรมชาติอ่ะ น่าใช้เอาไป 2,500 นะเอาไป 2,500 พี่ราคาเบาๆตามพระที่สึกนะครับราคาเบาๆตามพระที่สึกนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่ง องค์นี้นะพี่นะนะครับนะอาจจะเป็นพวกเขาได้นะหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อว่าน97พี่นะครับนี้เขาปิดทองไว้ด้านหน้านะครับเขาลงทองไว้ด้านหน้าเลยพี่ ดูเนื้อดิ เห็นไหมความแห้งความเก่านะครับลงทองไว้ด้านหน้าเลย สวยมากพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาว สุดยอดครบทุกเม็ดอ่ะเนี่ยครับนะสุดยอดเลยครบทุกเม็ดนะครับแล้วเนื้อนี่สวยจริงแล้วด้านหลังนี่แห้งเห็นไหม เนี่ยพี่วิถีพระชาวบ้านนะครับที่เขาเรียกกันว่าวิถีพระชาวบ้าน สวยจริง นะครับนะสวยจริงอันนี้ว่าน 1,000,000% นะครับนะดูนี่ดูพิมพ์นี่อาจจะเป็นพิมพ์ใหญ่กรรมการด้วยนะครับเนี่ยหน้าแบบนี้พี่นะครับหน้าตาแบบนี้อาจจะเป็นพิมพ์ใหญ่กรรมการด้วยนะเอาไป 1,200 นะครับ 1,200 บาทแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่ยอดขุนพลเนื้อชินเงินลพบุรีหลังลายผ้า นี่ครับยอดขุนพลครับพี่อันนี้ลพบุรีเนื้อชินเงิน ค่อยๆไล่ดูเนี่ยเนื้อชินเงินครับพี่หลังลายผ้านะครับลพบุรี ค่อยๆให้ดูเนี่ยเนื้อชินเงินเป็นไงมีรอยระเบิดไหมนะครับนะคราบเป็นยังไงบ้างคราบความแห้งคราบความเก่าพิมพ์ทรงนะครับนะพิมพ์พวกนี้นะพี่นะนะครับนะจะเป็นพิมพ์ธรรมชาตินะใช่ไหมเทหล่อเดียวอ่ะใช่ไหมหล่อเดียวจะเป็นพิมพ์ธรรมชาติด้านนี้อาจจะยื่นมาบ้างด้านนี้อาจจะหุบมันก็เป็นธรรมชาติในการเทหล่อพี่ ดูดิพระเดิมๆมาพี่ นะครับชินเงินด้วยนะครับลพบุรีแบบหนีไม่ออกอ่ะและลายผ้าเป็นลายผ้าละเอียดพี่ ลายผ้าไม่ได้ลายผ้าแกล้งเก่าอ่ะเป็นลายผ้าที่เขาเก่าจริง เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย นะพี่ดูเนื้อดูคราบได้เลยเนี่ย และเป็นเนื้อชินเงินแบบว่าชินเงินแบบบริสุทธิ์ด้วยนะชินเงินแบบดูง่ายอ่ะไม่ได้ชินเงินแบบแก่ตะกั่วนะไม่ใช่แบบนั้นอันนี้ชินเงินแบบดูง่ายๆเลยเนี่ย คือพระมันอยู่ในกรอบพี่ก็น่าจะเห็นรอยขอบเนี่ยมันอยู่ในกรอบพลาสติกนะครับระเบิดออกมาไงพี่พระไม่ได้สัมผัสกับพื้นผิวนะครับถ้าสัมผัสพื้นผิวองค์นี้จะดำออกเทาเลยนะนะครับถ้าสัมผัสกับพื้นผิวนะนะครับถ้าเลี่ยมแบบเปิดหน้าเปิดหลังนะเรียบร้อยเลยนะองค์เนี้ยนะครับจะออกแบบว่าเทาๆเลยนะครับชินเงินอ่ะ เนี่ยอันนี้ยังสมบูรณ์อยู่พี่นะครับเอาไป 2,500 นะครับ 2,500 บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเอาจิบกาแฟรอบเช้ากันแบบเบาๆนะครับก็สนใจตรงไหนนะพี่นะโทรหาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ